กินเข่าอยู่ดีๆนะครับถึงกินเข่าฝนมากครับพายุมาอย่างหนักเลยครับพี่น้อง ช่วงแรกๆลมมาก่อนครับผม ตอนนี้ก็ฝนเต็มๆเลยครับ ครับบรรยากาศนอกบ้านผมครับผม โอ้ครับ ฝนตกแห้งขนาดครับนครพนมมือครับผมพี่น้อง ครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ลมกระพัดนะครับ รายการครับพี่น้องเอ้ย นะครับ ลูกสาวผมก็จอดตากฝนเอาเขาผมบ่ทันครับพี่น้อง แห้งขนาดครับผม โอ้บรรยากาศสุดยอดเลย แห้งครับครับมือฝนแห้งครับ โอ้หน่อยหน่อยหน่อยเอา แต่จะพาพี่พาน้องเบิ้งนั่งนั่งเบิ้งฝนนี่แหละครับผม เก้าอี้ก็อยากเปียกแล้วมันสาดฝนสาด นะครับ หนาบ้านนะครับฝนตก โอ้เดี๋ยวบรรยากาศได้ feel ขนาดพี่น้องเย็นขนาดเลยครับผม โอ้ห้อนครับ โอ้ห้อนเย็น เย็นช่วยๆครับพี่น้อง รถก็แล่นผ่านไปผ่านมาเนาะ บ้านแม่ครับบ้านแม่บ้านผมอยู่กลางทุ่งนาลงไปบ่ได้ครับตอน ฝนตกแห้งครับ นี่บรรยากาศเอา feel ฝนตกแต่ว่าไฟฟ้าบ่ดับครับ ไฟส่องสว่างกับยังส่องสว่างอยู่ตามถนนที่เรา ถือว่าคุณภาพดีครับบ้านห้อง คุณภาพดีหลายครับผม แน่ๆเลยครับผม นะครับผม ฝนตก ยางครับเลย โอ้แต่ผมบรรยากาศดีนะลมก็พัดนะพี่น้อง ลมก็ยังแห้งอยู่ครับผม แต่สร้างมันนะครับเป็นธรรมชาติ ธรรมชาติย่อมสวยงามเสมอนะพี่น้องเนาะ โอ้เดี๋ยวการครับพี่น้องเอาเด้อผู้อยู่ในเมืองกรุงเมืองหลวงครับมันเป็นบรรยากาศบ้านนอกชนบทฝนตก ต้องคักอะไรครับผม พี่น้องเข้านะครับ มันมาพร้อมกับความสวยงามเสมอนะครับพี่น้อง โอ้บ้านนอกก็ไกลครับ มอเตอร์ไซค์จอดเต็มเลยของผมเขา เขาจอดไปนอกบ้านครับ โอ้ได้การได้การ ผมมีที่ท่าที่รถล่าว่าสอกเลยพี่น้อง นะครับด้านหลังก็ได้ โอ้บรรยากาศสุดยอดเลย มันอย่างมืดทั้งนี้เนาะมันย้อนแสงครับ หลอดไฟทั้งนี้เอาทั้งนี้ละ เอาเบิ่งมุมนี้แหละครับผม โอ้ยต้องถือสะดุ้งลงไปตึ้งฝาแบบนี้ เดี๋ยวด่ามันเป็นกลางคืนนะครับเนาะ แต่กลางเว้นเนี่ยสะดุ้งไปยกย่อดิบ้าเดี๋ยวการเลย ปลาน้องข้าวครับ เอาสะดุ้งสองเส้นสามเส้นนะก็ต้องเอาห่างกันไปก็ได้ ก็ดีกิน บรรยากาศนี่ห่างไว้นะครับพี่น้องห่างตึ้งฝาไว้ แจ๋วเลยครับแจ๋วเลย สุดยอดขนาดครับ อ่า ตกมาได้สักพักแล้วครับ เริ่มอ่อนกำลังลงแล้วอ่อนกำลังลงแล้ว อ่อนกำลังเมื่อใดก็สิลงกลับลงเมื่อบ้านครับ ส่วนนี้ก็พาพี่พาน้อง เออนางเบิ่งบรรยากาศฝนตกใส่หลังคาไหลลงมา มวนๆ ครับผม หลังจากกินข้าวน้ำซาปลายามแลงแล้ว บรรยากาศแห้งคักนอนคักขนาดเด้อเดี๋ยวนี้พี่น้อง ฝนตกใส่สังกะสีนะครับ นี่แผ่นชีตอลูซิง ดังป้องแป้งป้องแป้ง คักขนาดเลย เดี๋ยวจะเบิ่งบรรยากาศรอบนอกนะครับเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามันคักกันไหนครับ นี่ครับหน้าบ้านผมมีต้นมังยม หน้าบ้านแม่ ฝนก็ตกลงมาคุณนะครับล่มมาแล้วครับพี่น้องผม อ๋อผ่ากันฝนผมปิววับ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  นะครับ ต้นท่องไล่ผมก็ปิววับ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 พี่น้องเอ้ย ไอ้การขนาดลมแห้งนะครับพี่น้อง โอ้มันมีแสงสว่าง ฟองหลอดใบไม้มาสวยๆเลยครับ ทั้งแสงรถยนต์ทั้งแสงหลอดไฟส่องสว่าง คักเพื่อนครับ อ่า ผู้ใดมาบ่เนี่ย โอ้โคลามาเอาเข่าได้นี่
ก็จอดจากอัน
คือจอดเนี่ยเขาต่ำแท้นะ
เออ
อืม ก็จอดขวางเล่นเขาส้นได้
เออ
โอ้หลานมาเอาเข่าครับมาเข่าไปกินไปรุ่นเพื่อนครับ
ไป
พระเอกมิวสิกเขาเนี่ยน่ะ
ไป
รถโคลาได้นี่ รถพอโทษพอโทษฮะ ดิ้ววะ
กินยังเอาเอายัง
กินแล้วกินแล้ว โอ้หน้าครับหน้าหน้าหน้าเบา
หลายกระตาเนาะ
ฮะ
เฮ็ดปวกกระตา
เฮ็ดปวกอยู่บ่แต่แกงเฮ็ดปวกกันอยู่นี่นะเออเขามาให้ กินแล้ว
เอ๊ะ
ได้กินประมาณไหน
ได้ได้เอามาให้ก็จริงเอามาให้ ฝนตกฝนตกเอาโอกาสหน้าก่อนไปยากครับผมขอบคุณหลายๆเออ อ๋อหน้าครับหน้าใช่หน้าใช่น้องแม่เมื่อไปกินแกงเห็ดปวก
โอ้โหโทษอันโทษกันบล็อกอ่ะ
เออ
เออ มันว่าไม่ใช่
เราเห็ดปวกเห็ดปวกกระตาหนึ่งผุนเราเอา เมื่อไปกินเขา อ๋อได้กัน
เจ้าได้กินบ่เจ้าลูกได้ละบ่
สุดยอดแล้วน้องเอ้ย นะครับพี่น้องก็เอารถเข้าบ้านกันวุ่นวันวุ่นวันนะครับ
หนาวแล้วค่ะบ่ห่ม
หลังจากกลับมาจากทำการทำงาน นะครับบ้านหลังเนี่ยเพิ่น มีอาชีพเพิ่นขายลอตเตอรี่นะครับได้เงินหลายครับได้เงินหลายขายลอตเตอรี่ ไอ้พี่น้องผมนี่แหละครับผม โอ้บรรยากาศสุดยอดเลยครับฝนตกแบบนี้ นอนครับ ครับขนาดพี่น้องเอ้ยเอาละครับ จากนั้นก็ขอบคุณหลายๆที่รับชมรับฟังนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม wangkham family นะครับผม ไอ้เบื้องบรรยากาศฝนตกย่ำมือแรงกินข้าวอิ่มตกมากคักขนาดเลยพี่น้องเอ้ยได้ผลได้ผลครับผม สุดยอดบรรยากาศดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับผม